โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงไปช่องนี้นะครับอยู่กับผมอลิฟแองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนเปิด frame rate ในเกม GTA FiveM กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเราจะทำยังไงใช่ไปดูกันดีกว่าไปมาครับทุกคนผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยเพราะมันไม่ได้เปิดดูแต่ FPS อย่างเดียวนะครับมันเปิดดูอันนี้ด้วยนะครับพวกการทำงานของ CPU ของพวกการ์ดจออะไรพวกนี้ครับว่าทำงานอะไรยังไงบ้าง กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับความร้อนใช่มันบอกพวกตรงนี้ด้วยก็เข้ามาที่หน้า FiveM แล้วใช่ไหมครับแล้วก็กด F8 ครับปุ่ม F8 ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มาครับ จากนั้นแล้วครับเราไปที่คำว่า overlay นี่ ติ๊กกดเข้าไปเลยครับมันจะขึ้นมา3อย่างอย่างนี้ มันจะอ่านว่าอะไรเนี่ยมันอ่านว่า drop เหรอ down FPS เหรอแล้วก็ down performance เหรอมันอ่านว่าอะไรอันนี้ผม ไม่มั่นใจอะทุกคนแต่ถ้าอ่านผิดอ่านถูกผมขออภัยด้วยนะครับ เราจากนั้นเราติ๊กไปตรงนี้ครับ ไอ้ down FPS อะไรสักอย่างนั่นแหละครับนี่ครับ frame rate จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นนะครับติ๊กมาอีกอันหนึ่งเป็น ตัว performance ครับตัวนี้ติ๊กมาปุ๊บนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้หมดเลย ตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากด F8 ออกไป นี่นะครับทุกคน frame rate ผมก็วิ่งประมาณอยู่ประมาณ100ถึง120ครับCPU ทำงานอยู่ประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์ 50% 40% ประมาณนี้วิ่งอยู่ rate ประมาณนี้ การ์ดจอก็วิ่งอยู่ประมาณ28 25ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็อุณหภูมิการ์ดจอก็อยู่ประมาณสัก60 64องศาครับ ก็นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับลืมบอกอย่างหนึ่งมันจะคลาดเคลื่อนกับตัวไอของนี่นะของตัวเนี้ยครับของที่เช็ค CPU ของไอ ในเครื่องอ่ะทุกคน นี่นะครับทุกคน <laughs> มันจะคลาดเคลื่อนกันนะครับคลาดเคลื่อนประมาณ 10-20% นะครับมากมันจะมากมันจะน้อยกว่า ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับก็เจอกัน คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ See you ครับไปแล้วครับทุกคนครับ See you บ๊ายบายครับสั่งของโทรมาด้วยรับสายกัน ฮัลโหลครับ
มาบ้านตรงไหนพี่
หน้าซอยเลยครับพี่เห็นไหมครับร้านสีเขียวๆอ่ะ
หน้าซอยอะครับ
ร้านสีเขียวๆอะครับพี่เห็นไหมครับ
บ้านกูเขียวอยู่ถ้าเข้าไปในซอยจะอยู่ซ้ายมือป่ะพี่
ถ้ามันจะเขียนหน้าซอยอะครับพี่ตอนนี้พี่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงข้างหน้าพี่ผมเลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วอะ
เราจะเข้ามาในซอยแล้วครับสมมติถึงซอยแล้วปุ๊บจอดข้างหน้าซอยก่อนครับเพราะว่าบ้านผมอยู่หน้าซอยเลยครับพี่ โอเคครับเดี๋ยวลงไปเอาครับพี่